ฮวงจุ้ยรับอรุณกับอาจารย์หม่า ชมการทำงานตรวจฮวงจุ้ยของท่านอาจารย์แบบออนไลน์ กับกรณีศึกษาสำหรับลูกศิษย์รายนี้ที่ทำบ้านฮวงจุ้ยตามคำแนะนำของท่านอาจารย์แล้วชีวิตดีขึ้นมาก
สวัสดีครับ
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
คุณแม่บอกให้อาจารย์เป็นไงอยู่ที่นี่เป็นไง
อยู่ที่นี่
อยู่ที่นี่ก็สบายอะ
นอนได้ค่ะ
นอนหลับอาจารย์
ไม่ค่อยป่วย
ไม่ค่อยป่วยค่ะ แม่แข็งแรงขึ้นค่ะ
อืม
การเลอก็จะน้อยลงค่ะ
มาคุณแม่นั่งคุณแม่นั่ง
อืม
ค่ะ
บ้านบ้านเดิมนั้นเนี่ย ที่มันอิง S3 ท่านอาจารย์ไม่ให้อยู่ครับ ก็เลยต้องมาอยู่คอนโดบ้านวัวตามที่ท่านอาจารย์เคยแจ้งไว้ตั้งแต่ตรวจครั้งที่สองนะครับ
อืม
พอครั้งที่สามท่านอาจารย์เลยบอกว่าไม่ให้อยู่แล้วต้องรีบย้ายเลยครับ
อ่า
ครับก็เลยขึ้นมาอยู่คอนโดบ้านวัวที่นี่ครับ
อืม
เราก็เลยย้ายขึ้นมาอยู่ตั้งแต่
อืม
14ธันวา66 จนถึงตอนนี้ก็ประมาณ 2 เดือน
สองเดือนกว่า
2 เดือน 15 วันครับ
อืม
ก็รู้สึกว่าขึ้นมาอยู่แล้ว คุณแม่สุขภาพดี ตัวก็ได้งานเพิ่ม
อืม
เก็บเงินง่ายขึ้น รู้สึกช่วงแรก ๆ ที่ขึ้นมาอยู่รู้สึกว่าเงินเข้าไว
อืม
ครับ
ก็ดีแล้วตัวเองเป็นไงบ้าง
อะบอกท่านอาจารย์ท่านอาจารย์ถาม
อ๋อแต่ว่าช่วงนี้พออยู่สักพักมันเหมือนกับว่ามันเรื่อยๆมัน
ไป
มัน
เรื่อย
มันเรื่อยๆเหมือนกับว่ามันจะ drop ลงอะครับ น่าจะน่าจะทำอะไรไม่ถูกไว้มั่งหรือเปล่าไม่รู้
เดี๋ยวค่อยๆปรับ ยังไม่ได้ปรับ
ยังไม่ได้ปรับครับ
อันนี้ตั้งเองใช่ไหม
ตั้งเองครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อเคล็ดนี่คือเขาย้ายเคล็ดมาจากที่บ้านเดิมครับ แล้วก็ตั้งเองยังไม่ได้ให้ทีมตั้งเคล็ดมาตั้งให้ครับ
ๆโอ้
ครับ
อืมยังไม่ได้ทีมงาน
ครับ
ช่วย
นี่คือ
ใช่ครับ ก็เหมือนกับครั้งนี้มาเช็ครายการแล้วก็ขอทราบตำแหน่งสำคัญสำคัญ แล้วก็เดี๋ยวให้ทีมตั้งเคล็ดมาช่วยตั้งเคล็ดให้ถูกต้องอีกทีหนึ่งครับ
อีเกียโดน
อืม เรื่องยังต้องนอนกับแม่อีกไหม
ค่ะ
เอ่อนอนกันอยู่สามคนครับ
โอ้นอนเป็นตับเลยครับจะนอนเป็นแพ
เหมือนเหมือนหอพัก
เหมือนหอพักอะอาจารย์
ที่นี่มาอยู่ด้วยกันสามคนครับ
นอนอ่าคนละเตียงกันครับสามเตียง
อืม อืมรายได้เพิ่มขึ้นไหม
อะบอกรายได้สิปีก่อนๆเป็นยังไงกัน
รายได้ก็เอ่อปีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะอาจารย์หนู คือในช่วงแรก ๆที่ทำที่ก่อนที่จะทำอะค่ะ อ่า แต่ว่าช่วงหลังที่ทำที่ได้ทำแซกีที่พี่ชายได้ทำแซกีก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ ในสามสี่ปีหลังอะไรเงี้ย ก็ก็ทะลุสามสิบล้านอะไรเงี้ย จากจากบริษัทเล็กๆครอบครัวอะไรเงี้ยค่ะทำกันเองสองคนพี่น้องอะไรเงี้ยค่ะค่ะ
คือ คือ ปีหกสี่นี่ได้เก้าจุดห้าล้าน
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ปีหกห้าได้สิบห้าล้าน
ค่ะ
แล้วก็ปีที่แล้วปีหกได้มาสามสิบล้านครับ
อืม
ปีหกห้านี่ทำสองแซกี คือแพะหยางกับชูหนิวสุย
อืม
ปีหกหกทำห้องทองคำแล้วต้นต้นปีหกเจ็ดเพิ่งไปทำแซกีบ้านวัว
บ้านบัว
บ้านวัว
มาครับ ทั้งหมดตอนนี้มีสี่แซกีแล้วครับ
ก็ขึ้นแล้วสิ
อืม
ครับ
ค่ะ
ก็อยากขึ้นอีกเรื่อยๆ ปีนี้ตั้งเป้าเท่าไหร่นะครับ
ตรงนี้มัน
อืม
นะ
ค่ะ
ครับ
ตรงนี้มันมีน้ำไหม
บ้านนี้เป็นบ้าน
วัว
บ้านวัวครับท่านอาจารย์
น้ำหน้าอยู่แล้ว
น้ำ น้ำนี้ก็คือไหลจากทางทางซ้ายไปทางขวาครับ ไปออกอ่าวไทยครับ
อืม
จะผ่านทางทิศ E S E S ออก S W ไปครับท่านอาจารย์
อืม
ครับ ทางน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่ทางซ้ายมือคือทางฝั่งมังกรของห้องครับ
ก็ใส่ยันใส่ยันไปอีกสี่อย่างนะ
ครับ ยันยุคเก้าเลยนะครับ
ใส่ เพิ่ม
ให้สุยเหอทู่ แล้วก็ดาวเป้าหมาย อันนี้อันนี้คุณพลพัฒน์เขาติดไว้แล้วครับ แล้วก็มีอาถรรพ์หนึ่งสามเจ็ดตั้งแล้วครับ
อืม อืม
มีผ้าภูเขาเขียว ตั้งแล้วครับ
ดอกไม้ห้าธาตุ
แล้วก็ดอกไม้เอาดอกไม้ห้าธาตุแล้วก็มีแก้แก้โล่โดยการแขวนขลุ่ยไว้ที่ประตูห้องกับประตูห้องน้ำครับ
อืม
มีกล่องดนตรีที่หนึ่งเจ็ดสุริยันจันทรา
น้ำน้ำน้ำยาง
แล้วก็น้ำ น้ำอย่างเนี่ยมีตำแหน่งที่หนึ่งสองสามเจ็ดครับ
สัญลักษณ์เงินทองมาอยู่ที่แปดหก
ครับ
ก็แหวนโมบายแหละ
ครับโมบายธนบัตรครับ
ไม้ประดับ
ไม้ประดับ
ไม้ประดับหนึ่ง
หนึ่งสี่เจ็ด
หนึ่งสี่เจ็ดครับ
จะเพิ่มที่ SE ไหมครับท่านอาจารย์
เพิ่มอะไร
ที่ SE ท่านอาจารย์จะให้ตั้งเต่ามังกรตั้งหมูไหมครับ
เพราะเขามีเขามีต้นคริสต์มาสอยู่แล้ว
หรือเพิ่มยุอีอะไรอย่างเงี้ยครับ ที่ SE ตำแหน่งชุนนะครับ
โอ้เต่าเต่ามังกร
ครับกระทายุอีอย่างเงี้ยครับ
อืม
ที่ SE ตำแหน่งชุนนะครับ
ครับ หน้าบ้านสัหน้าบ้านตั้งอะไรอย่าง
หน้าบ้าน
หน้าบ้าน
มันเป็นมันเป็น
ก็มี
มันไม่สามารถมันตอนนี้มีถังหินฟืน
มีถังหินฟืนปกติ
แต่
แล้วก็มี
ข้างหน้า
ไม่มีระเบียงแต่ว่าตั้งข้างใน
สิงโต
ใช่
ตั้งถังหินฟืนที่เป็นถังหินฟืนทรงสี่เหลี่ยม
แล้วก็สิงหนึ่งคู่ แล้วสิงโตหนึ่งคู่ครับ
อืม เตาตอนนี้ได้อะไร
เอ่อตอนนี้นะครับกระติกน้ำก็คือหกที่ค่าไปประทาน ตั้งไปแล้วตามเวลากระต่ายนะครับ แล้วก็หมอไปประทาน
ตรงนี้ก็ตัด
ตามเวลาหนูครับ
ตัดเลย
จะจะแยกของคุณแม่อีกไหมครับ เพิ่มให้คุณแม่ไหมฮะ
ที่จะคุณว่า
ตกลงนี่มีสองหรือสาม
ใครใครเป็นหลัก แม่แม่เป็นหลักหรือ
คุณพลพัฒน์เป็นหลักครับ คนลูกก็เป็นหลัก คุณผู้ชายเนี่ยฮะเป็นหลัก ซึ่งตั้งไปสองกระติกแล้วผมพิฆาตเป็นประธาน หมอเป็นประธานแล้วฮะคราวนี้ผมเรียนปรึกษาท่านอาจารย์ว่าจะตั้งให้คุณแม่ด้วยไหมเพื่อสุขภาพของคุณแม่ อีกกระติกหนึ่งหรือว่าไม่ต้องครับ หรือว่าพอแล้วสองกระติกก็พอ
เพิ่มเตา
เพิ่มเตาครับ
เออ ให้ลูกอืม อืม
เพิ่มเตาครับ
เอ่อหกพิฆาต
ครับ อันเดิมมีหกพิฆาตเป็นประธานแล้วครับ
นี่ของผู้ชาย
ครับ
ของผู้ชาย จะเป็นคนไก่
ใช่ครับ
อืม
มีเตาเดิมอยู่แล้ว
ของผู้ชายมีเตาเดินอยู่แล้วใช่ไหม
มีอยู่แล้วครับ ที่ที่เรียนให้อาจารย์เมื่อสักครู่ฮะหมอพิฆาตเป็นประธานแล้วตั้งวันกระต่าย แล้วก็หมอไปประธานวันวันเวลาหนูอะครับ
อืม
ครับ
แค่นี้ก่อนไหมคะ ให้แกได้ปรับก่อน แล้วเดี๋ยวยังไงเรารอฟังผลอีกทีหนึ่งก่อน เพราะว่าในรายละเอียดนะคะแกยังต้องปรับเยอะอยู่ค่ะอาจารย์
โอเค
ค่ะ
โอเค
วันนี้นะครับท่านอาจารย์มียันอาถรรพ์มอบให้เจ้าบ้านสามแผ่นนะครับ เป็นยันอาถรรพ์เกี่ยวเรื่องทำธุรกิจการงานประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน แล้วก็ยันอาถรรพ์ทำธุรกิจออนไลน์นะครับ ให้มีชื่อเสียงที่จดจำแล้วอีกอันหนึ่งเป็นยันอาถรรพ์ในการลงทุน กองทุนเทรดหุ้นอะไรต่างๆนะครับ ให้แบบได้กำไร
ครับขอบคุณครับ
ไม่ถูกคดโกงครับ
ขอบคุณ
ท่านอาจารย์มอบเจ้าบ้านนะครับ วันนี้ครับ
อืม
เรียบร้อยแล้วครับท่านอาจารย์ให้เขาปรับไปก่อนนะครับ และรายงานผล 60 วันนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครใครที่เป็น ไหนน้องสาว
น้องสาวเสือเจ็ดครับ
อยู่ด้วยกันหรือเปล่า
ก็นอนที่คอนโดด้วยกันกับคุณแม่ พร้อมกันสามคนครับ ที่ห้องนี้มีสามคน
อ๋อ
สามเตียง
หนึ่งสี่เจ็ด
เขาเป็นสี่จุดเก้า
ใช่ฮะ
ไม่เป็นเก้า
คุณคุณพลพัฒน์เป็น
เขาทำ ทำแซกีอะไรมา
คุณคุณพลพัฒน์เนี่ยมีทำแพะหยางชวงหนิวสุยห้องทองคำแล้วก็บ้านวัวล่าสุดครับที่โคราช
มัน ก็ทำเองเลย
ส่วนน้องสาวยังไม่ได้ทำใด ๆ ครับ
น้องสาวรอรับจากพี่ ได้เต็มเต็มอยู่แล้ว
ครับตอนนี้มีสี่แซเกียครับ
เอา เอางั้นเลยเหรอรอรับจากพี่อ่ะ
หรือหรือท่านจะมีคำแนะนำให้คุณเขายังไงครับ เป็นเสือเจ็ด
ไม่อยากอยากให้เขาปรับ ปรับหมายเลขหนึ่ง
อยากให้เหลือหนึ่ง
ไม่มี
หนึ่งสี่เจ็ด
หนึ่งไม่มี
แล้วทำยังไงให้มี
ก็ช่วงนี้สุด
อ๋อ แต่ช่วงนิ้วสุยนี่คุณคุณพลพัฒน์เขาทำไปแล้วท่านอาจารย์
ทำแล้วครับ
หรือจะให้น้องสาวทำ
อืม ไม่เกี่ยวกัน
ไม่เกี่ยวกันนะครับ
ไม่เกี่ยวกัน
โอเค โอเค
แต่ถ้าทำทำแล้วเนี่ย
คือ
มันมันจะได้พัฒนาตามนั้นแหละหนึ่งสี่เจ็ดสามหกเก้า
ใช่ครับ
เออ ในวันเวลาห้าเท่า
ก็มีคำว่าถ้าเกิดตัวน้องสาวที่เป็นเสือเจ็ดไปทำช่วงนิ้วสุยของตัวเอง ในวันที่ยี่สิบสามมีนาก็จะได้เบิ้ลมากกว่านี้
อืม อืม
แล้วก็ย้อนกลับไปที่คุณพลพัฒน์ได้กับคุณแม่ได้ครับ
อืม ใช่
ครับ ก็เป็นคำแนะนำท่านอาจารย์ ว่าถ้าครั้งต่อไปถ้าได้ทำก็ให้น้องสาวทำและยิงกลับ
อืม
คุณแม่ได้สองเท่า
ครับ เพราะว่าเขาเป็นคนเจ็ดถ้าไปทำชงนิ้วสุยมันเป็นหนึ่งสี่เจ็ดไงนึกออก
เนี่ยคุณหมอยืนยกนิ้วอยู่ข้างหลังเนี่ย
นะนึกออกไหมเข้าใจไหมเข้าใจความหมายไหม
นี่
ไม่อยู่ข้างๆ
เออเข้าใจไหมว่า คือน้องสาวเป็นเจ็ดท่านอาจารย์แนะนำว่าถ้าไปทำหนึ่งสี่เจ็ดเนี่ย
เขาชี้ข้างหลังเนี่ยเพราะเขา
มันจะได้อีกแรง เออ
ให้
มันจะหมุนขึ้นมาอีกแรงหนึ่งนะก็ตามนี้
อืม โอเค
ครับ
โอเคเอาตามนั้น
ครับผมอาจารย์
แรงแข็งแรงนะคะ คุณหมอด้วยนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ ขอให้เป็นอภิมหาเศรษฐี
อ๋อขอบคุณครับอาจารย์
อ่าสาธุค่ะ
เออ